อ้าวสวัสดี ผมกลับมาแล้วนะ หลังจากที่ผมหายไปประมาณ 11 เดือน ความจริงผมไม่ได้หายไปไหนหรอก ผมไปทำทวิตเตอร์มา แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะเรื่องสำคัญในวันนี้ก็คือการรีวิวกปนั่นเอง ส่วนท่านไหนที่พร้อมแล้ว วันนี้ก็ขอพบกับรีวิวกป Kaiju Princess Kaiju Princess นั้นได้ถูกวางจำหน่ายวันที่ 22 มิถุนายน ปี 2022 โดยพัฒนาโดย Panty Parrot และผู้จัดจำหน่ายโดย Mango Party เมื่อวันหนึ่งนั้นมีเสียงกิ่งประตูที่บ้านของเรานั้น และตัวเอกนั้นได้ย้อนความไปว่า เมื่อไม่กี่วันก่อนนั้น ตัวพระเอกเรานั้นได้ไปกินเหล้ากับเพื่อนร่วมงานมา โดยเพื่อนร่วมงานนั้นได้แนะนำคนในเว็บไซต์คนหนึ่งมาว่า ต้องการที่พักโดยการแลกกับเซ็กหรืออะไรก็ได้เมื่อคุณเบื่อ โดยสามารถทำได้หลายอย่างที่คุณจะคิดได้เลยแหละ แน่นอนครับพระเอกมันเมา มันก็ต้องเอาอยู่แล้ว และแน่นอนคนที่กดกิ่งก็ไม่ใช่ใคร แต่คือตัวละครที่เรานั้นได้จ้างมานั่นเอง และตัวละครเธอนั้นจะมีความลับมากมายที่ซ่อนอยู่ให้ทุกคนนั้นไปเล่นเอาเอง ในส่วนระบบเกมนั้นกูต้องพูดตรงๆว่ามันเป็นเกมที่เลี้ยงตัวละครที่อยู่ตรงหน้าเรา ใช่ครับ เราต้องเลี้ยงเธอโดยวิธีต่างๆ เพราะเราจ้างเธอมานั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดห้องให้ข้าวกินหรือซับเบอร์และอึมอึมอ้ำและตัวเกมนั้นจะค่อยๆเปิดเผยระบบต่างๆ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม แน่นอนไอ้เกมนี้มันมีระบบสลือฮึมห้ำและแน่นอนช่องนี้มันจะรีวิวให้คุณดูเอง แน่นอนระบบสลือฮึมห้ำนั้น ตัวเกมนั้นใช้ระบบ Live 2D และทำออกมาได้ดีเกินคาดที่ผมคิดมาก คือผมแนะนำคุณไปเล่นเอาเองอะเอาจริงมันดี และแน่นอนระบบซึมห้ำนะจะมีจุด sensitive ของแต่ละจุดอยู่บนมุมซ้ายที่ผมเซ็นเซอร์ไว้อยู่อ๋อใช่ผมลืมบอกเกมนี้นั้นมีระบบเพิ่มให้การซึมห้ำและจุด sensitive นั้นมันทำได้ง่ายขึ้น และแน่นอนการซึมห้ำจุดหนึ่งเราจะมีของแถมแน่นอนแล้ว และเราจะอธิบายในภาพถัดไป ส่วนชุดชั้นนอกนั้นจะมีอยู่ที่ 7 ชุด ชุดชั้นในมี 7 ชุด แล้วก็ร่างเปลือยอีก 1 ชุด เราไม่สามารถเอาออกอากาศได้เพราะว่า คุณก็รู้มันคือเกมโป๊ส่วนตัว CG นั้นจะมีอยู่ที่ 131 ฉาก รวมทั้งแบบนูดและไม่นูดและตัวอีเวนต์มีอีก 43 ฉาก โดยสกอร์เกมนี้ผมที่ 9.5 คะแนน จริงๆ ก็เป็นเกมที่เกือบสมบูรณ์แบบแหละ แต่อยู่ที่ว่าบางจุดนั้นก็ให้ที่น่าหงุดหงิดนิดหน่อย เช่นการเล่น CG ที่เราต้องเข้าไปเล่นเอง หรือแม้แต่โหมดซับเบอร์คึมนะที่มีลูกเล่นค่อนข้างน้อยไปหน่อย แต่นั่นคือโดยรวมของเกมราคาอยู่ที่ 199 บาท และนั่นก็คือทั้งหมดของเกม Kaiju Princess ยังไงก็จริงๆ แค่ดูผมก็ดีใจแล้วแหละงั้นก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย